นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้าน ท.มอเตอร์ประโคนชัยนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับวันนี้เรามา เอาของนะครับวันนี้ มาวันไหลนะครับ แวะมาเยี่ยมร้านด้วยนะครับ นี่มาเจอวัยรุ่น กำลังโหลดโช้คนะครับนี่ขมักเขม้นอยู่กับการโหลดโช้คหน้า นะครับโหลดโช้คเสร็จแล้วนะครับนายอันนี้ จะโหลดกี่นิ้วนี่
ครับผมก็ไม่ได้นับ <laughs> ไม่ได้
โหลดจำขนาดนี้เลยนะ
ครับผม
นู่นนะโอ้โห โหลดขนาดนี้เลย
ครับไม่ได้วัดแล้ว
โอ้ เอาอันนี้กำลังเว้าเสร็จแล้วนี่
ครับ
เอาแต่งหน่อยสวยงาม นี่ ทางนี้มาดูช่างบุญห่อกำลังขมักเขม้น กับโช้คหลังเจ้า PCX
เห็นไหมอันนี้ไม่ได้ชน
แกตซี่
แล้วมันขึ้นตรงนั้นแล้วเราดันไม่ได้
คันนี้ทำอะไรครับช่าง
ใส่ชุดสีโอ้ทำหลายอย่างครับคันนี้
โอ้ทำหลายอย่าง
ส่งงานแล้วครับเสร็จสายใส่ชุดสีแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยแล้วนี่ กำลังเป็นที่นิยม125
เต็มหน้าเต็มเลย เอาเกียร์ไปแจ๊บ เอาสายไปเลย
ได้ยังนี่บุญหอ
กำลังจะได้ แล้วบอลนั่งทำด้วยกันนะ มีรถด้วย
คันนั้นไม่มีอะไรเลยครับ
วันอาทิตย์เราก็เปิดนะครับวันอาทิตย์เราก็เปิดนะครับ
อะไรคือเชื่อ
ตอนนั้นเหรอ
จะพาเยี่ยมชมร้านฝั่งทางนี้บ้างนะครับ นี่ เป็นร้านร็อกเล็กๆนะครับเคยนำเสนอก่อนหน้านี้หลายรอบแล้วนะครับ นะครับ ส่วนมากนะครับจะเป็นอะไรขับเคลื่อนอะไรหมุนเร็วนะครับยางนอกยางในโซ่เตอร์ผ้าเบรกน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ของแต่งอีก จำนวนไม่มากเท่าไหร่นะครับแต่ก็ พอมีไว้บริการน้องๆนะครับนี่ นะครับ นะครับสนใจก็แวะเวียนมาได้เลยเราเปิดทุกวันนะครับ สวิงอาร์ม นะครับสเตอร์มีทุกเบอร์นะครับ นี่นะครับ สายพานนะครับ สายเร่งสายคลัตช์นะครับ สนใจแวะเวียนมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะจัดสภาพหรือเปลี่ยน ยางนอกยางในแบตเตอรี่นะครับก็ มีไว้บริการนะครับผม สาขาประโคนชัยนะครับ โอเคนะครับผม อยู่ติดกับวัดนะครับ ฝั่งนี้วัดตะดาน ฝั่งนี้วัดป่านะครับ ฝั่งทางนี้วัดป่านะครับผม สนใจแวะเวียนมาได้เลยนะครับ